สวัสดี เอฟ ซี หมื่นพุทธา ชาแนลทุกท่านนะครับ ก่อนไปรับชมขอค่าเข้าชมคนละหนึ่งไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราหมื่นพุทธาพระแท้ จะพา เอฟ ซี ทุกๆท่านนะฮะไป ชม พระปิดตานะพระปิดตาของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะรอบนี้จะเป็นรายการย้อนยุคนะพิมพ์ที่ได้รับความนิยมนะของหลวงปู่โต๊ะนี่เลยนะมีพิมพ์จัมโบ้อยู่สองนะแล้วก็พิมพ์ธรรมดาอยู่สามนะนี่คือพระนะ ปิดตาผงน้ำมันโบราณนะถือว่า หายากด้วยนะเพราะว่า ปกติเราจะเจอพระปิดตาเนี่ยเป็นเนื้อผงทั่วไปนะฮะนี่เป็นเนื้อผงน้ำมันนะแล้วก็เป็นการผสมผงน้ำมันแบบโบราณด้วยนะฮะชื่อเบญจมหาลาโภนะคือรุ่นนี้นะ นี่ นะเบญจมหาลาโภนี่หลวงปู่โต๊ะนะเป็นย้อนยุคหนึ่งร้อยสามสิบห้าปีชาตการนะ ปลุกเสกที่วัดประดู่ฉิมพลีนะ นี่ เบญจมหาลาโภวันนี้เรามีรายการลุ้นเนื้อนะฮะลุ้นเนื้อมาให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมรวมถึงชุดกรรมการด้วยนะตัวแถมยกลังนี่นะ รายการลุ้นเนื้อถือว่าโอ้โห เยอะมาก เยอะมากๆเลยนะเพราะว่า จำนวนการจัดสร้างถึงห้าสิบรายการนะห้าสิบรายการเลยทีเดียวถือว่าเยอะมากๆนะรายการลุ้นแต่ว่าห้าสิบรายการเนี่ย เขาจะแยกเป็นห้าพิมพ์ในลังเนี่ยได้ลุ้นกันเลยห้าพิมพ์กับอีกห้าสิบรายการ เปิดออกมายังไงก็ไม่ซ้ำกันฮะไม่ซ้ำกันแน่นอนนะการันตีในลังนะการันตีในลังเนี่ยมีตะกรุดทุกองค์นะฝังตะกรุดทุกองค์แน่ๆคือมีตะกรุดทองคำแล้วพิมพ์ละหนึ่งองค์นะพิมพ์ละหนึ่งองค์นั่นหมายความว่าในลังมีตะกรุดทองคำถึงห้าองค์ห้าองค์ห้าพิมพ์นะพิมพ์ละองค์ รวมถึงตะกรุดเงินสามดอกนะตะกรุดเงินสามดอกเนี่ยมีพิมพ์ละสององค์ นั่นห้าสองสิบนะมีสิบองค์ในลังนะแล้วตะกรุดเงินคู่นะตะกรุดเงินเนี่ยเป็นตะกรุดเงินโบราณด้วยนะเป็นตะกรุดเงินคู่อีกพิมพ์ละเจ็ดองค์ เจ็ดห้าสามสิบห้ารวมแล้วเป็นสามสิบห้าองค์นะตะกรุดเงินอ่าสามดอกมีสิบองค์ตะกรุดเงินสองดอกมีสามสิบห้าองค์นะแล้วก็ รายการสุดท้ายก็จะเป็นตะกรุดเงินโบราณหนึ่งดอกนะจำนวนทั้งหมด พิมพ์ละสิบองค์รวมแล้วก็เป็นห้าสิบองค์นะฮะ บวกกันทั้งหมดแล้วก็ครบหนึ่งร้อยองค์พอดีนะครบหนึ่งร้อยองค์พอดี รายการน่าสนใจโอ้โหเยอะมากฮะเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็น อ่าเนื้อพญางิ้วดำอ่าเนื้อเกสรโอ้โหเนื้อนี้เนื้อนี้บอกเลยว่า หายากและสวยมากๆนะฮะเนื้ออ่าเกสรมหาเสน่ห์อ่าเกสรขาวเกสรเหลืองเนี่ยน่าสนนะฮะเนื้อลายเสือแดงเนื้อลายเสือเหลืองเนื้อชานหมากโอ้โหที่สุดจริงๆนะฮะ อ่าแล้วก็มีเนื้อไพรชมพูด้วยเนื้อว่านมรกตเนื้อมหาปราบก็สวยนะฮะเนื้อมหาปราบเนื้อมหาลาภเนี่ยสวยงามมากนะแต่ที่ได้รับความนิยมมากๆเลยก็คือเนื้อก้นครกมหาลาโภ ทุกรายการนะฮะห้าสิบรายการเนี่ย ทุกรายการ สร้างแค่พิมพ์ละสองร้อยองค์เท่านั้นนะพิมพ์ละสองร้อยองค์ถือว่าน้อยมากๆนะน้อยแบบโอ้โห ไม่รู้จะบอกว่าไงน้อยอ่ะเออ มาเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง พระปิดตารุ่นนี้นะพระปิดตารุ่นนี้กว่าจะมาเป็นพระปิดตารุ่นนี้นะปิดตามหาลาโภเนี่ยกว่าจะรวบรวมมวลสาร ได้อย่างนี้นะโอ้ใช้เวลานานนะอานุภาพแห่งว่านมงคลร้อยแปดชนิดนะตามตำราโบราณหนึ่งนะฮะว่านตระกูลกวักนะซึ่งบันทึกไว้ในตำราสมุดข่อยโบราณกล่าวไว้ว่ามีอานุภาพทางด้านโชคลาภเมตตามหานิยมดีทางด้านโภคทรัพย์นะฮะ อ่าเป็นสิริมงคลต่อผู้ครอบครองประกอบด้วยว่านกวักพระพุทธเจ้าหลวงนะฮะแล้วก็ว่านกวักนางพญาใหญ่ว่านกวักนางพญาเล็กนะฮะว่านกวักนางพญามหาเศรษฐีว่านกวัก คาวดีนะฮะหรือว่านว่านมหาโชคนะฮะว่านกะกวักหงสาวดีนะฮะ ว่านกวักแม่จันว่านกวักโพเงินว่านกวักโพ ทองนะฮะว่านกวักเงินว่านกวักทองนะฮะว่านกวักเศรษฐีพายบดินนะฮะว่านกวักนางพญาเผือกนะ โดยเฉพาะว่าน ว่านกวักนางพญาถือว่าเป็นว่านที่มีตระกูลสูงส่งนะผลทางด้านอำนาจราชศักดิ์เรียกอีกอย่างว่าว่านทรงยศนะทรง เกียรติเป็นสง่าราศีแก่ผู้พบเห็นนี่ขนาดว่านแรกนะฮะว่านแรกนะเขามีร้อยแปดว่านนะสองนะว่านกวักตระกูลเสน่ห์จันทร์ไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์จันทร์มหาโพธิ์เสน่ห์จันทร์ขาวเสน่ห์จันทร์แดงเสน่ห์จันทร์เขียวนะหรือเสน่ห์จันทร์หอมเสน่ห์จันทร์ทองนะอนุภาพของว่านตระกูลเสน่ห์จันทร์ จะเด่นทางด้านนะ จะเด่นทางด้าน เมตตามหานิยมเป็นที่รักเมตตา แก่ผู้พบเห็นโบราณใช้ ทำนางกวักค้าขายดีมีโชคลาภนี่สำหรับว่านนี้ต่อไปว่านตระกูลเศรษฐีนะบางที่บ่งบอกอ่าเป็นว่านที่บ่งบอก ในตัวอยู่แล้วว่าเป็นเศรษฐีนะอนุภาพให้คุณทางด้านลาภผลเงินทองโบราณกล่าวว่าผู้ใดครอบครองจะเจริญด้วยฐานะบริบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์นะข้าทาสบริวารจะเป็นตระกูลว่านที่นิยมอย่างยิ่งนะก็ เป็นอีกหนึ่งว่านที่น่าสนใจนะ ต่อไปสี่ว่านโกเมนนะว่านโกเมนนี่จะเป็นอนุภาพทางด้านเมตตามหานิยมมีโชคลาภนี่ห้าว่านมองเลนะฮะว่านนี้ตามตำราพม่านะกล่าวว่ามีอนุภาพเรียก เงินเรียกทองเข้าบ้านเรียกมิตรมาหาร้านค้าขายส่วนควรมีว่านนี้ไว้ครอบครองอย่างยิ่งนะฮะตามตำรับตำราของสายพม่านะ หกว่านไก่กุ๊กนะฮะอนุภาพทางด้านเสน่ห์อ่าเน้นทางด้านเสน่ห์นะฮะเมตตามหานิยมนะซึ่งว่านนี้สมเด็จพระพุทธจารย์โตแห่งวัด ระฆังโฆสิตารามนะผู้สร้างพระสมเด็จอันลือชื่อได้กล่าวว่าว่านนี้เป็นว่านส่วนผสมในพระสมเด็จวัดระฆังที่ท่านสร้างด้วยโอ้โหว่านไก่กุ๊กว่านไก่กุ๊ก ต่อไปว่านไก่ฟ้าพญาแลนะฮะก็เด่นทางเรื่อง เมตตามหานิยมเช่นกันนะฮะแปดว่านกำแพงเจ็ดชั้นนะฮะมีอนุภาพทางด้านคุ้มครองป้องกันภัยนะกันและแก้คุณไสยพูดผีปีศาจได้นี่ ต่อไปเก้านะฮะว่านกระแจะจันหงสามีอนุภาพทางด้านเมตตานะฮะนิยมเป็นที่รักเป็นที่เมตตาแก่ผู้คนพบเห็นนะแล้วก็สิบนะฮะ ว่านคุ้มลจนามีอนุภาพทางด้าน เกี่ยวกับการปกป้องนะปกป้องเคหสถานบ้านเรือนให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขอ่า เอาแค่สิบว่านไปก่อนโอ้โหถ้าพูดถึงร้อยแปดว่านนี่ วันนี้ทั้งวันน่าจะไม่เสร็จนะฮะ มาต่อไปนะต่อไปเราจะมาแกะให้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้รับชมนะว่าเออมันเป็นยังไงรายการลุ้นเนื้อนะรายการลุ้นเนื้อเนี่ยเขาสร้างกันอยู่ห้าร้อยหลังแต่อย่าลืมนะว่าห้าร้อยหลังของเขาเนี่ย มีทั้งหมดอยู่ห้าพิมพ์พิมพ์ละแค่สองร้อยองค์นะถือว่าไม่เยอะนะถือว่าไม่เยอะเลยนี่นะนี่พี่พี่จะสังเกตว่าจะมีกระดาษสีชมพูอยู่ข้างหลังนะ คือกระดาษนะจะบอกเนื้อบอกรายการว่าพี่อยู่ในหนึ่งในห้าสิบรายการรายการที่เท่าไหร่เนื้ออะไรนะเพราะว่าบางทีเปิดออกมาเนี่ยรายการสีอาจจะคล้ายๆกันแต่มวลสารที่อยู่ข้างในไม่เหมือนกันนะ มาเรามาดูกันตั้งแต่กล่องภายนอกนะค่อนข้างหนาเลยแหละ เป็นกล่องสีครีมทึบนะครีมทึบอ่าด้านหน้านะฮะสกรีนด้วยสีทองเหมือนเดิมนะมีคำว่าพระราชอ่าสังวราพิมลนะ หลวงปู่โต๊ะนี่อินทสุวรรณโนนะ อ่าแล้วก็เป็นคำว่าปิดตาย้อนยุคหนึ่งร้อยสามสิบห้าปีชาตการนะออกปีนี้นะออกปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครบหนึ่งร้อยสามสิบห้าปีชาตการหลวงปู่โต๊ะนะ พระปิดตาผงน้ำมันโบราณนี่นะเบญจามหาราโภนะฮะ แล้วก็มาว่าพิธี บวงสรวงนำเลิกนะวัดประดู่ฉิมพลีนะกทมนะพิธีพุทธาเทวาภิเษกนะวัดประดู่ฉิมพลีเช่นกันนะ แล้วก็รายได้ที่ได้ รับจากพระรุ่นนี้นะฮะก็เอาไปสร้างนะศาลาปฏิบัติธรรมวัดบ้านอ้อนะจังหวัด นครราชสีมานะงานบุญอีกแล้วฮะเออนี่แหละพระดีพระสวยยังไม่พอเป็นงานบุญอีกต่างหากนะก็เดี๋ยวเราจะมาแกะนะซีลเป็นซีลใสธรรมดานะฮะไม่มีสกรีนใดๆทั้งสิ้นอ่าแต่ทุกองค์นะทุกกล่องจะมีกระดาษสีชมพูนี้ไว้ด้วยนะฮะ มาเราจะแกะกัน องค์แรกเลยนะลุ้นกันตั้งแต่องค์แรกเลยว่าเป็นอะไรมาลุ้นเนื้อกันก่อนนะลุ้นเนื้อกันก่อน มาแล้วฮะนี่ฮะปิดตาผงน้ำมันโบราณเบญจามหาราโภเนื้อโอ้โหรายการที่รายการที่ยี่สิบฮะ เนื้อสเน่จันแดงฮะเนื้อสเน่จันแดงฮะมาดูองค์พระบ้างว่าเป็นยังไงโอ้โหนี่ฮะ เนื้อเรารู้ละ ต่อไปเรามาลุ้นพิมพ์นะฮะลุ้นพิมพ์ที่อยู่ข้างในนี่เป็นพิมพ์ข้างกนก ตะกรุดเงินแท้นะฮะชัดเจนนะนี่ตะกรุดเงินชัดเจน โอ้โหดู ความเป็นผงน้ำมันนะทุกองค์นะทุกองค์เป็นผงน้ำมันโบราณนะนี่คางกระหนกสวยๆเลยโอ้โหพระมีความหนาสวยงามนะนี่ข้างบนมีคำว่าหลวงปู่โต๊ะนะพร้อมอักขระยันต์นะแล้วก็ด้านล่างมีคำว่าวัดประดู่ฉิมพลี ออกตรงที่ออกตรงวัดนะฮะมวลสารเก่าๆของหลวงปู่โต๊ะเอาใส่ไปในรุ่นนี้เรียบร้อยนะอ่ะตะกรุดหนึ่งดอกนะนี่คือความสวยความคมนะพระเนื้อผงน้ำมันอ่ะจะมีความคมมากกว่าพระเนื้อผงทั่วไปอยู่แล้วนะ อ่ะนี่นี่องค์แรกนะเนี่ยองค์แรกนะเราจะเอานี่ใส่เข้าไป ด้วยนะ เพราะบางที สีคล้ายๆกันแต่อาจจะคนละเนื้อกันก็ได้นะมาต่อไปนะองค์ต่อไป เราจะแกะกันให้เห็นหลายๆเนื้อหลายๆองค์นะมา ปึ๊บ โอ้โหรายการที่ยี่สิบสามฮะยี่สิบสามเนื้อเสน่ห์อีกแล้วนะเนื้อเสน่ห์จันนาคฮะเนื้อเสน่ห์จันนาคมาลุ้นข้างในว่าเป็นพิมพ์อะไร โอ้โห นี่ฮะ เป็นพิมพ์จัมโบ้นะฮะพิมพ์จัมโบ้หนึ่งในสองพิมพ์นะฮะหนึ่งในสองพิมพ์โอ้โหข้างหลังสวยมากคมกริบนะฮะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีชัดเจนนะฮะนี่ ด้านหน้าได้ตะกรุดคู่ด้วยนะฮะได้ตะกรุดเงินคู่นี่เสน่ห์จันนาคนะฮะก็จะมีส่วนผสมของ อ่าเนื้ออื่นๆอยู่ด้วยนะฮะนี่ สวยงามมาก เดี๋ยวนะอันนี้ นะฮะโอกาสที่พี่ๆจะเปิดได้ซ้ำกันนะแทบจะไม่มีนะแทบจะไม่มี เอาละมาลุ้นกันอีกหนึ่งนะฮะมาลุ้นกันอีกหนึ่งว่าพี่ๆจะได้อะไรไปโอ้คราวนี้สามสิบเก้าฮะสามสิบเก้าเนื้อโอ้โหพญานาค พญานาคราชนะฮะให้ทรัพย์พญานาคราชให้ทรัพย์เป็นโอ้โหเขียวเหนียวซับไม่ซ้ำด้วยนะฮะพิมพ์ไม่ซ้ำอันนี้เหมือนจะเป็นพิมพ์คล้ายๆพิมพ์ อ่าปลดหนี้หรือว่าน่าจะคล้ายๆพิมพ์ปลดหนี้นะ โอ้โหเขียวสวยๆฮะนี่เขียวยังกระยกเลยนะเขียวยังกระยกเลยนี่ โอ้โหแล้วเนื้อมีความฉ่ำความสวยนะฮะนี่ด้านหลังจะมีคำว่าหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีชัดเจนนะฮะนี่ พิธีดีพิธีใหญ่ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้น่าเก็บเป็นอย่างยิ่งนะฮะ อ่านี่สีเขียวเหนียวซับของเรานะฮะเขียวพญานาคนะฮะ พญานาคราช ให้ทรัพย์อีกต่างหากโอ้โหสายโภคทรัพย์มาเต็มอ่ะต่อไปนะมาอีกนะ ในลังจะมี ตะกรุดทองคำถึงห้าองค์นะฮะในลังมีตะกรุดทองคำห้าองค์โอ้ยรายการบนบนฮะสิบหก ไปโอ้โหมาเรียบร้อยรายการว่านดอกทองฮะขอดูหน่อยว่านดอกทองจะได้พิมพ์อะไรพิมพ์อะไรโอ้โห มาแล้วฮะพิมพ์จัมโบ้ว่านดอกทอง โอ้โหเนี่ยไม่ไม่เหมือนกันนะจัมโบ้จะมีสองพิมพ์นี่นะเห็นชัดเจนนะจัมโบ้จะมีสองพิมพ์แบบนี้ นี่ด้านหน้าก็ไม่เหมือนนะฮะ จะเล็กกว่ากันนิดนึงนะองค์นี้จะใหญ่มากนะใหญ่สุดแล้วก็อันนี้ลองลงมานิดนึงนะนี่ โอ้โหดูความหนา นี่ แต่พระสวยจริงนะพระนิยมเลยนะสวยมากอันนี้เนื้อว่านดอกทองนะฮะ ถือว่าเป็นว่านสำคัญนะว่านสำคัญในการ ทำพระนะทำพระ อ่ะมาถึงองค์สุดท้ายนะฮะองค์สุดท้ายปึ๊บ โอ้โหรายการแรกรายการที่หนึ่งฮะพญางิ้วดำนะพญางิ้วดำแน่นอนว่าต้องเป็นสีดำฮะโอ้โหนี่ โอ้โหงดงามหยดย้อยฮะงดงามหยดย้อยจริงๆสำหรับรายการนี้นะพร้อมด้วยตะกรุดหนึ่งดอก นี่ โอ้โหดำเมื่อมเลยเนี่ยสวยงามมากๆหลวงปู่โตวัดประดู่นะฮะ นี่พร้อมด้วยตะกรุดหนึ่งดอก โอ้โหดูความฉ่ำความสวยนี่ อ่ะนี่นะฮะเรียบร้อยสำหรับรายการ อ่าลุ้นเนื้อนะฮะสำหรับรายการลุ้นเนื้อ เราเอาออกให้พี่ได้รับชมกันเรียบร้อยแล้วโอ้อันนี้ยังขาดไปรายการหนึ่งนะแต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเรามี ครบชุดนะครบชุดให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมนะมาต่อไปนะต่อไปเราจะมาให้กับ เอฟ ซี ได้ชมนะได้ชมรายการ ชุดกรรมการนะชุดกรรมการนำเลิกนะนี่นะฮะชุดกรรมการสร้างศาลานี่เลยกล่องจะเป็นแบบนี้นะฮะกล่องจะเป็นอ่ากระดาษนะแล้วก็ปริ้นรูปชัดเจนนะฮะทั้งห้าพิมพ์ได้ครบทั้งห้าพิมพ์นะนี่มีรูปในในพิธีด้วยนะมีรูปในพิธีด้วยรูปอ่าตอนพรีมวลสารนะฮะตอนกดปั๊มนี่นะฮะนี่อันนี้ก็เป็นพรีมวลสารที่ใส่เข้ามาให้นะฮะวัดบ้านอ้อนะฮะจังหวัดนครราชสีมาขออนุญาตใช้สถานที่ประกอบพิธีมหามงคลวัตถุมงคลนะเพื่อหาปัจจัยสร้างศาลาปฏิบัติธรรมนะฮะพิธีบวงสรวงนำฤกษ์วาระที่หนึ่งนะอุโบสถว่าวัดประดู่ฉิมพลีนะฮะพิธีเทวาภิเษกก็วัดประดู่ฉิมพลีเช่นกันนะฮะมา เราจะมาแกะให้กับ เอฟ ซี ได้เห็นกันทุกเนื้อไอ้ทุกทุกพิมพ์นะห้าพิมพ์เนี่ย แกะให้ดูทุกพิมพ์เลยนะใครสนใจก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะฮะเพราะว่าผมกำลังจะแกะลังใหม่นะพี่ๆจะได้ลุ้นนะ ลุ้นอ่าตะกรุดทองคำไปเลยนะลุ้นตะกรุดทองคำใหม่ๆครบห้าองค์ไปเลยนะอ่ะนี่ เรียบร้อยนะ เดี๋ยวนะแกะตรงไหนเอ่ย นะ อ่านี่นะฮะ ปึ๊บโอเคครบห้าพิมพ์ห้าองค์โอ้โหนี่ครบนะเรียบร้อย ขออนุญาตปิดก่อน ปึ๊บนี่นี่นะข้างหน้าทั้งหมดมีครบห้าพิมพ์ฮะอันนี้ขอขยับไปนิดนึงนะ ห้าพิมพ์เริ่มต้นด้วยนี่นะเริ่มต้นด้วยพิมพ์ข้างกระหนกนะอันนี้จะเป็น อ่าปัดทองมาแล้วนะโอ้ยตะกรุดทองคำคู่นะตะกรุดทองคำสองดอกนะยังไม่พอหน้าปัดทองด้วยนะโอ้ยปัดทองทั้งองค์เลยนะปัดทองทั้งองค์เลยนี่ run เลข run number อยู่ด้านล่างนะ run เลข run number อยู่ด้านล่างแบบนี้หมายเลขสองหนึ่งหกนะสองหนึ่งหกรวมกันได้เก้าพร้อมโค้ดอ่าศาลานะพร้อมโค้ดศาลานี่นะฮะ นี่พิมพ์แรกข้างกระหนกนะนี่ คมชัดสวยงามนะคมชัดสวยงามมาก อ่าพร้อมด้วยตะกรุดทองคำคู่นะตะกรุดทองคำคู่นี่ อันนี้คือองค์แรกนะฮะ องค์ที่สองนะองค์ที่สองเนี่ยจะเป็นพิมพ์อ่าปลดหนี้หรือเปล่า นี่พิมพ์ปลดหนี้หรือพิมพ์เงินล้านนี่แหละนี่นะฮะ องค์ที่สองจะเป็นแบบนี้ ด้านหลังนี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะฮะ ไม่เหมือนกันนะเว้ยนะไม่เหมือนกัน เลขชุดเดียวกันนะฮะเลขชุดเดียวกันแล้วก็พิมพ์ที่สามนะพิมพ์ที่สามคือพิมพ์แบบนี้นะ พิมพ์แบบนี้อ่ายันนี้นะฮะ นี่สวยงามมากนะเป็นพิมพ์ธรรมดาเนี่ยสามองค์นะพิมพ์ธรรมดาทุกองค์จะมีตะกรุดทองคำนะทุกองค์จะมีตะกรุดทองคำอ่าแล้วก็มีพิมพ์ใหญ่นะพิมพ์ใหญ่อีกสองพิมพ์นะอย่างที่เราเห็นกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะพิมพ์ใหญ่อีกสองพิมพ์ นี่ อ่าแต่ทุกองค์โอ้โหดูทาทองทองยังติดมืออยู่เลยนะ อ่ะทาทองสวยงามมากนะนี่ แล้วก็รายการสุดท้ายนะรายการสุดท้ายที่จะให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะนั่นก็คือตัวแถมยกลังนะ ตัวแถมยกลังตัวแจกในที่พิธีต่างๆนะฮะจะเป็นตัวนี้นะจะเป็นแบบนี้นะปิดตา นี่ฮะ อ่าจะเป็นรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่นะฮะรูปเหมือนหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่จ้ะพี่ นี่นะ อ่าจะเป็นองค์ใหญ่แบบนี้ โอ้ถือว่าสวยมากๆเลยนะฮะนี่เข้าชุดกับนี่เลยนะฮะเข้าชุดกันเลย นี่ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นี่ฮะ วัดประดู่ฉิมพลีนะ run เลข run number ด้วยนะฮะ run เลขทุกองค์จะ run เลข run number นะ สำหรับรายการนี้วัดประดู่นะเป็นรูปเหมือนนะเป็นรูปเหมือนพิมพ์เตารีดนะรูปเหมือนพิมพ์เตารีดนะสวยๆแบบนี้นะให้กับ อ่า เอฟ ซี ได้ได้รับชมกันนะอ่านี่นะโอ้ยพร้อมฝังตะกรุดทองคำด้วยนะพร้อมฝังตะกรุดทองคำหนึ่งดอก อ่านี่ แล้วก็อีกองค์หนึ่งนะอีกองค์หนึ่งจะเป็นอ่าตะกรุดคู่นะตะกรุดคู่ทองคำหนึ่งเงินหนึ่งนะแต่น่าจะเป็นเนื้อคล้ายๆเนื้อก้นครกนะคล้ายๆเนื้อก้นครก ปิดทองนะปิดทองในเบ้านี่ดูเข้มขลังสวยงามนะฮะ run เลข run number ด้วยเนี่ย เนื้อฉ่ำมากเนื้อฉ่ำมากๆนี่แหละในในลังพี่จะได้ลุ้นเนื้อนี้ด้วยนะฮะเนื้อสวยๆแบบนี้นะฮะมีให้ลุ้นในลังด้วยถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่น่าสนใจนะสำหรับอ่ารุ่นนี้นะสำหรับรุ่นนี้ใครที่ อ่ารออยู่นะใครที่รออยู่ก็ มาลุ้นได้เลยนะลุ้นได้เลยโอกาสที่พี่จะได้ซ้ำกันค่อนข้างยากนะมีทั้งหมดห้าพิมพ์นะห้าพิมพ์นะห้าพิมพ์ยังไม่พอ ห้าสิบเนื้อนะมีทั้งหมดห้าพิมพ์กับห้าสิบเนื้อโอ้โหถือว่าเยอะมากๆนะเยอะมากๆคุ้มค่านะคุ้มค่าในอ่า ด้าน เขาเรียกอะไรในด้านอ่า ความ ความ คุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่เสียไปดีกว่าเออหนึ่งที่ได้อ่า พระหลวงปู่โต๊ะนะฮะพระเสกวัดประดู่นะฮะแล้วก็มวลสารที่ใส่เข้าไปให้มีมวลสารของหลวงปู่โต๊ะใส่เข้าไปด้วยนะฮะแล้วก็กว่าจะสร้างมาเนี่ยเนื้อว่านเยอะมากนะเยอะมากๆแล้วยังไม่พอมีถึงห้าพิมพ์นะฮะมีถึงห้าพิมพ์ยังฮะ มีเนื้อให้ลุ้นอีกห้าสิบเนื้อนะถือว่าคุ้มค่าจริงๆนะก็ใครสนใจสามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่องทางเพจ Facebook นะ ไลฟ์สดกันทุกวันหรือทาง ไลน์นะก็มีให้กับ เอฟ ซี ได้ลุ้นกันด้วยนะใคร ที่สนใจรีบจับรีบจองกันเข้ามานะไม่ได้จริงๆโทรมานะโทรมายินดีบริการ เอฟ ซี ทุกช่องทางนะสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลา เอฟ ซี ทุกๆท่านไปก่อน อย่าลืมกด กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะลงคลิปเมื่อไหร่พี่จะได้เห็นเป็นคนแรกแล้วก็ จะได้ติดต่อเราเป็น รายแรกๆด้วยนะฮะบางรุ่นนะฮะของมีจำนวนจำกัดนะก็ฝาก เอฟ ซี ไว้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ